โอมชานติ สรุปนัยสำคัญของอแวกโมลีวันนี้ วันที่ 3 เดือน 3 ปี 2024 หัวข้อ พร้อมกันกับการเพิ่มงานรับใช้ จงเพิ่มประสบการณ์ของการอยู่อย่างปราศจากร่าง ในขณะที่อยู่ในร่างของลูกด้วยเช่นกัน วันนี้บาบามีเป้าหมายให้ลูกกลายเป็นตัวอย่างแห่งความสำเร็จ โดยการร่วมมือในงานรับใช้ของพระเจ้า และด้วยเหตุนี้จึงได้รับความร่วมมือจากทุกคน สภาพที่เต็มไปด้วยพลัง จริงจังอยู่ในพลังของพระเจ้า กระตือรือร้นที่จะกระทำกรรมที่มีคุณค่า จึงมีความสำเร็จ ทำให้เป้าหมายใกล้เข้ามา เมื่อไหร่ที่เราตระหนักว่า ความคิดคำพูดและการกระทำในแต่ละขณะ ที่อยู่ในสภาวะของพระเจ้า เราจะมีส่วนร่วมในงานรับใช้ของท่าน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน อยู่ในสถานการณ์ใด ก็สามารถทำงานรับใช้ได้ เพียงแค่มีทัศนคติของความสุข เพื่องานของการสร้างโลกแห่งความสุข และเมื่อทุกคนเข้ามาให้ความร่วมมือด้วยความเต็มใจ ด้วยหัวใจที่เป็นสุข ในจังหวะเวลาและบทบาทของแต่ละคนตามละคร คือสิ่งชี้บอกว่าเราอยู่ในงานรับใช้ที่แท้จริง ผู้ที่ให้ความสำคัญในงานรับใช้ก็จะอยู่ในสภาพที่พร้อมเสมอ จึงทำให้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์เลวร้ายใด ผู้ที่อยู่บนที่นั่งของนายผู้ทรงอำนาจ จะสามารถปกครองตนเองได้ ควบคุมจิตใจและสติปัญญาให้อยู่เหนือความปั่นป่วนของวัตถุธาตุธรรมชาติที่ไม่บริสุทธิ์ จึงมีสภาพมั่นคง ไม่มีสิ่งใดทำให้อารมณ์เสีย เราจะอยู่ในงานรับใช้ที่บริสุทธิ์ได้ต้องตระหนักรู้ว่า ขณะเพิ่มงานรับใช้ต้องเพิ่มประสบการณ์ของการอยู่อย่างปราศจากร่าง ในขณะที่อยู่ในร่างด้วยเช่นกัน เราจะบรรลุเป้าหมายนี้ได้ต้องเข้าใจว่า เราคือผู้ที่ตระหนักรู้ และอยู่ในสภาวะเดียวกับพ่อ ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลก จึงกลายเป็นผู้ที่มีโชค เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง ได้รับรายได้หลายล้านเท่าในทุกย่างก้าว เรา มิได้มีเพียงทรัพย์สมบัติทางวัตถุเช่นมนุษย์ใดในโลก แต่เราเปี่ยมล้นด้วยสมบัติที่มีค่าของความรู้ พลัง คุณธรรม ความสุข เพื่อจะรับใช้ทำให้ผู้อื่นเห็นหนทางไปสู่ความสงบสุข และเราจึงได้รับพรเสมอ สภาพที่เต็มเปี่ยมและล้นด้วยสมบัติที่ไม่สูญสลายนี้ ทำให้เรากลับมาภาคภูมิใจ เคารพตนเอง และซาบซึ้งในคุณค่าของตน ต่อความสงบภายใน ด้วยภาวะที่ล้นเหลือเช่นนี้ จึงไหลรินออกไปในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัดด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เมื่อทำงานรับใช้ด้วยจิตใจได้ ทั้งชีวิตก็อุทิศให้กับท่านได้ เวลาที่ใกล้เข้ามา เราต้องรับมรดก ของการหลุดพ้น และการหลุดพ้นในชีวิต ซึ่งเราต้องมีประสบการณ์ณเวลานี้ ในยุคแห่งการบรรจบพบกัน และเพื่อเป็นอิสระจากอิทธิพลของสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเพิ่มทวีคูณ ในช่วงเวลาที่เปราะบาง เราต้องจบสิ้นบ่วงพันธะอย่างสิ้นเชิง และต้องหลุดพ้นในชีวิตณเวลานี้ และบาบาก็จะทำให้เราเป็นสิ่งนี้ให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม เวลาสุดท้ายทุกคนต้องอยู่ในสภาพของการหลุดพ้นในชีวิต จึงต้องฝึกฝน นำสภาวะดั้งเดิมของเทพ ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สุขภาพดีและมีความสุข มาอยู่กับความรู้สึกในปัจจุบัน ในทุกการกระทำ จำเป็นต้องให้ความสำคัญ มุ่งมั่นใส่ใจอยู่ในสภาวะนี้ นี่คือทาปัสเซียของเรา มีลูกอยู่3ประเภท กลุ่มที่1ผู้เพียรพยายามและผู้เพียรพยายามอย่างจริงจัง กลุ่มที่2ผู้ที่สัมผัสผลของความเพียรพยายาม ได้รับการหลุดพ้นในชีวิต กลุ่มที่3ได้รับสภาพที่สมบูรณ์พร้อม คือการได้สัมผัสกับสภาพที่ปราศจากร่าง ขณะอยู่ในร่างกาย สภาพปราศจากร่างไม่ได้มาจากการเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ประเภทต่างๆตามละคร เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงฤทธิ์เพื่อช่วยให้มีพลังก้าวหน้าไปและได้รับพรจากทุกคน แต่มาจากการเป็นอิสระจากบ่วงพันธะทั้งหยาบและละเอียดอ่อน จึงต้องไม่เห็นเส้นด้าย ที่ละเอียดอ่อนและสูงส่ง ที่ทำให้เราติดอยู่ในความดีที่มีขีดจำกัด เพราะเมื่อไหร่ ที่เราดีอย่างแท้จริง เราก็จะเห็นทุกสิ่งดี ไม่เรียกหาหรือยึดติดสิ่งที่ดี เพราะทุกคนก็มีเหมือนกัน เพื่อจะได้รับการหลุดพ้นในชีวิตอย่างสมบูรณ์ และพัฒนาไปสู่สภาพสุดท้าย สภาพปราศจากร่าง และละวางจากร่างกาย ต้องให้ความใส่ใจต่อการสร้างสภาพ เต็มเปี่ยม มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สภาพของเทพยุคทอง ในเวลานี้ ชีวิตบรามินที่มีโชคในงานรับใช้จึงใส่ใจสภาวะภายในในแต่ละขณะ บรามินที่มีโชคจึงฝึกฝนสภาพปราศจากร่างอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีสถานการณ์ปั่นป่วนใดมีอิทธิพลได้ อยู่อย่างมั่นคงไม่ไหวหวั่นสั่นคลอนอย่างแท้จริง และสอบผ่านด้วยเกียรตินิยมเช่นพ่อปรามา ขณะที่ต้องใช้ความคิดในการฝึกฝนนี้ ก็คงอยู่ในสภาวะปราศจากร่าง และเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ละวาง ถ้าจำเป็นต้องคิด วางแผน ก็ให้ทำไปในความนิ่งว่าง ใน1 วินาที เมื่อจบสิ่งที่ต้องคิด ให้กลับมาใช้ความรู้สึกเช่นเดิม และอยู่ในสภาพที่เรียบง่ายอย่างสมบูรณ์ นั่นคือสภาพที่ปราศจากร่าง สภาพนี้จำเป็นต้องฝึกฝน เพื่อช่วยให้เอาชนะสถานการณ์ทั้งหลายอย่างง่ายดาย เราจะเฝ้าดูเกมอย่างไม่ไหวหวั่น เช่นเมฆที่ลอยมาและผ่านไป แทนที่จะคิดถึงช่วงเวลาสุดท้าย ให้คิดถึงสภาพสุดท้ายของเรา เฝ้าแต่รักษาสภาพสมดุลระหว่างงานรับใช้กับสภาพของเรา จึงจะได้รับพรจากทุกดวงวิญญาณ และสะสมไว้ในบัญชีของสมบัติที่มีค่าที่ไม่สูญสลาย พรที่สะสมไว้ จะกลับมาเปี่ยมล้นในชาติเกิดเดียวนี้ และจะทำงานรับใช้กับดวงวิญญาณในโลก ด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่มีตัวตน ตั้งแต่ยุคทองแดงเป็นต้นมา จึงต้องมีสำนึกในการรักษาสภาพสมดุล ขณะที่ก้าวต่อไปในงานรับใช้เสมอ เมื่อรักษาสภาพสมบูรณ์นี้ได้ทุกสิ่งก็จะดี ไม่มีคำถามหรือความสงสัยใด ทำให้ไม่มีสภาพที่ขึ้นลง ผู้ที่จะกลายเป็นเครื่องมือให้คุณประโยชน์โลก จะเสนอตัวเข้ามาสู่งานรับใช้ ด้วยความจริงจังกระตือรือร้น ที่จะสร้างกระแสพลังของพ่อในบรรยากาศ ในทุกที่ที่ไป ในทุกมุมถนน ให้สารในทุกหนแห่ง ที่ใครบางคนจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างโชคในงานของพระเจ้า ดังนั้นเวลานี้ต้องกลายเป็นอันดับหนึ่งในความสมดุลของงานรับใช้ และการสร้างสภาพปราศจากร่าง ต้องให้ข้อพิสูจน์ในทางปฏิบัติ ของการหล่อเลี้ยงจากพ่อบรามาที่กลายเป็นอแวกและคามาทีตเหนือบ่วงกรรม ผ่านสภาพปราศจากร่าง และก้าวหน้าต่อไป กลายเป็นเครื่องมือผู้ดูแลผลประโยชน์ และทำงานรับใช้ทั้งสองทาง ทั้งทางโลกและทางจิต โอกาสที่ได้รับนี้จะทำให้เราได้รับพรสองเท่า ความจริงจังกระตือรือร้นในงานรับใช้ของความร่วมมือที่เป็นหนึ่งเดียวกัน จะรับประกันความสำเร็จ เมื่อทำได้เช่นนี้ จะประกาศเกียรติคุณชื่อเสียงของบาบา ลูกชาวบารัตและลูกต่างแดน มาพบพ่อ กลายเป็นครอบครัวเดียวกัน ร่วมมือกันในงานรับใช้ด้วยความสุข ความสุขเป็นสมบัติที่มีค่าพิเศษจากพ่อ จงเฝ้าที่จะรับความสุข ซึ่งเป็นสมบัติที่มีค่าพิเศษจากพ่อ โอม ชานติ